นานมาแล้วมีต้นแอปเปิลใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง และก็มีเด็กผู้ชายตัวเล็กๆคนหนึ่ง ชอบเข้ามาอยู่ใกล้ๆ และเล่นรอบๆต้นไม้นี้ทุกๆวัน เขาปีนขึ้นไปอยู่บนต้นไม้และก็กินผลแอปเปิล และก็นอนภายใต้ร่มเงาของต้นแอปเปิล เขารักต้นไม้และต้นไม้ก็รักเขา เวลาผ่านไปเด็กน้อยโตขึ้นและเขาไม่มาวิ่งเล่นรอบๆต้นไม้เหมือนทุกที วันหนึ่งเด็กน้อยกลับมาหาต้นไม้ เด็กน้อยดูเศร้า มาหาฉันสิ
ฉันไม่ใช่เด็กเล็กๆแล้วนะ ฉันไม่อยากเล่นอยู่รอบๆต้นไม้อีกแล้ว ฉันต้องการของเล่น และฉันอยากได้เงินไปซื้อของเล่น
ฉันไม่มีเงินให้เธอหรอกนะ
เก็บลูกแอปเปิ้ลของฉันไปขายสิ
เพื่อเอาเงินไปซื้อของเล่น เด็กน้อยตื่นเต้นมาก เขาก็เก็บลูกแอปเปิลไปทั้งหมด และจากไปอย่างมีความสุข หลังจากเขาเก็บแอปเปิลไปหมดแล้ว เขาไม่กลับมาหาต้นไม้อีกเลย ต้นไม้ดูเศร้า วันหนึ่งเด็กน้อยกลับมา เขาโตขึ้น ต้นไม้รู้สึกตื่นเต้นมาก มาหาฉัน มาเล่นกับฉันเหรอ ฉันไม่มีเวลามาเล่นหรอก ฉันมีครอบครัวแล้ว ฉันต้องทำงานเพื่อครอบครัวของฉันเอง และครอบครัวของฉันต้องการบ้าน ช่วยฉันได้ไหม ฉันไม่มีบ้านให้ แต่จะตัดกิ่งก้านของฉันไปสิ จะได้เอาไปสร้างบ้าน ดังนั้นเด็กน้อยตัดกิ่งก้านทั้งหมดของต้นไม้ไป และจากไปอย่างมีความสุข อีกครั้งที่ต้นไม้ถูกทิ้งให้เดียวดายและเศร้า วันหนึ่งในฤดูร้อน เด็กน้อยกลับมา ต้นไม้ดีใจมาก มาหาฉัน มาเล่นกับฉันเหรอ เปล่า ฉันแค่ผิดหวังกับชีวิตและเริ่มแก่ขึ้น ฉันอยากแล่นเรือไปพักผ่อนไกลๆ ให้เรือฉันได้ไหม ใช้ลำต้นของฉันได้ เอาไปสร้างเรือ เพื่อเธอจะได้แล่นเรือไปและมีความสุข ดังนั้น เด็กน้อยตัดลำต้นของต้นไม้ไปสร้างเรือ เขาล่องเรือไปและไม่เคยกลับมาอีกเลย หลายปีผ่านไป ในที่สุดเด็กน้อยกลับมา คราวนี้เขาดูแก่ลงไปมาก ฉันเสียใจ ฉันไม่เหลืออะไรจะให้อีกแล้ว ไม่มีผลแอปเปิ้ลให้ ฉันไม่มีลำต้นให้ปีนอีกแล้ว ต้นไม้ในเรื่องคือพ่อแม่ เมื่อเราเป็นเด็กตัวเล็กๆ เรารักที่จะเล่นกับพ่อแม่ เมื่อเราโตขึ้นเราทอดทิ้งพ่อและแม่ และกลับมาหาท่านเมื่อเราต้องการบางสิ่งบางอย่าง หรือเมื่อเรามีปัญหา ไม่ว่าอย่างไร พ่อและแม่ของเราก็จะอยู่และให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำได้ หวังเพียงเรามีความสุข คุณอาจคิดว่าเด็กน้อยในเรื่องโหดร้าย แต่นั่นคือความจริงที่สะท้อนให้เห็นว่าพวกเรากำลังทำกับผู้มีพระคุณอย่างไร แล้วต้นไม้ของคุณล่ะ เด็กน้อย